โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเว็บ betflik24 อีกเช่นเคยนะครับผมว่าฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมสนุกๆให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะผมเป็นเกมสล็อตจากค่ายค่ายหนึ่งนะฮะชื่อค่าย Joker Gaming นะครับผมซึ่งผมลองเล่นมาแล้วแหละ สักพักหนึ่งนะฮะแล้วผมว่ามันน่าแจกได้ดีมาก นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะฮะเนี่ยนะฮะเกมนี้นะครับ โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่หน้าเกมแล้วนะ มา เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันหน่อยแล้วกัน นะฮะ มีสัญลักษณ์ Y นะครับผม5ตัวได้ 45,000โอ้โหถ้าเล่นบิดละ100นะเนี่ย แล้วก็มี scatter นะครับผมโอ้โหคูณ5ได้ 10,000 มี5ตัวในแผงมี 10,000 เลยเหรอ กินก็แบบ20รูปแบบนะ โอเคอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามากดกันนะครับผมไปกันเลย ผมเล่น bet ละ100นะ เฮ้ย เอ้าอยู่ดีก็ได้เงินมา 1,560 บาทโอ้โหไม่ได้ตั้งตัวเลยเมื่อกี้ โอ้โหเราได้แล้วฮะทุกคน มาแต่เราก็ยังลุ้นกันอยู่นะ ได้มาอีกแล้ว800ครับผม โอ้โห จากเมื่อกี้มีงบอยู่ 22,000 นะฮะ อ้าวเฮ้ยหมุนนานไปไหมเนี่ย หมุนนานไปแล้วหมุนนานไปแล้ว มาละมาละ ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสลุ้นแจ็คพอตป่ะนะ เฮ้ย กระต่ายมาหน่อยเจ้ากระต่ายกระต่ายกระต่ายออกเยี่ยมยอดนะฮะโอ้โหมา โบนัสนะฮะโอ้โห free spin ไม่อ่านอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาเลือกกัน ผมขอคูณ 10 free spin คูณ6แล้วกันปะ เผื่อโบนัสแตกปะ โอ้โหได้มา420 บาทแล้ว นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวว่า เฮ้ย โอ้ได้มาอีก 1,500 ทุกคน โอ้โห เอ้ยได้มาอีก750นะฮะ ตอนนี้กลายเป็น 3,000 แล้วนะ 3,170 บาทแล้วนะ เฮ้ยเหลืออีก3 free spin ป่ะ เฮ้ย แตกหน่อยดิ ขอแตกหน่อย ไอ้ big win ครับผม มืออีก 1,200โอ้โห ตอนนี้เราได้มา 4,370 บาทนะครับผมจากงบเดิมเรามี 22,000 นะ เรานับเข้าไปอีกนะฮะโอ้ผมได้กำไรมา โอ้ เกือบเท่าไหร่เนี่ย 2 3 4 5 6 7เฮ้ย เกือบ 5,000 น่ะ โอเคทุกคน วันนี้ก็เอาประมาณเท่านี้พอแล้วนะฮะ ถือว่าได้กำไรแล้วนะครับผม ยังไงก็ถ้าสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะผมแล้วก็ลองแวะมาสัมผัสเล่นได้ด้วยแล้วกันนะฮะในเว็บ betflik24 นะฮะ วันนี้เดี๋ยว เอาเท่านี้พอนะครับผมได้กำไรแล้วก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผม